สวัสดีครับพบกับผมช่องอิสระ channel ทาง YouTube มาชมคลิปนี้นะครับ ข้างบนนี้นะครับ มีทหารเขมรอยู่ประมาณ 10 นายนะครับ ขึ้นมาป่วนที่ปราสาทตาเมือนธมคือเขมรพวกนี้มันจะเดินอยู่ นอก ลวดหนามหีบเพลงนะครับ ที่ทหารไทยของเรากั้นเอาไว้ที่ปราสาทตาเมือนธม มันก็มาเดินป่วนแล้วก็มาถ่ายรูปถ่ายคลิปนะครับ ประมาณ 10 นายนะครับนี่ คือขอป่วนไว้ก่อนนะครับ เพื่อคอนเทนต์นะ หรือจะป่วน อะไรก็ไม่รู้นะครับ มันขึ้นมาป่วนนะครับนี่ มันอยู่ข้างนอกนะครับ มันเข้ามาไม่ได้ ถ้ามันเข้ามาคือทหารไทยยิงนะครับ แม่ทัพภาค 2ประกาศไว้แล้วนะครับว่า ล้ำแดนไทยเมื่อไหร่ ปังเมื่อนั้นนะครับ มันไม่กล้าเข้ามานะครับ แต่มันมาป่วนอยู่ภายนอกนะครับนี่ ประมาณ 10 ตัวนะครับ เหม็น
อายุเหมือนเดิมก้อน จับถึงหัน ถึงไป ถึงไปนั่นผมก็ลง ก็คืนไปดิ
ข้างนอกโต๊ะข้างหน้าก็โต๊ะนักเรียนนะโต๊ะ โต๊ะไปยืนห้องมือ
ไม่นอนมูไอ้
โต๊ะข้างนอกโต๊ะมากระตู้อะไรนักเรียนนะ